สบายดีทุกคนกลับสบายดีพี่น้องสุขสุกคนวันนี้ก็พบกับตนกา้าเกาพี่น้องวันนี้ตนกาสิภาพไปเลาะทงพี่น้องเลาะบึเงเขาเขาที่ว่านไว้บริบจอบบึงไร้มือพี่น้องสงสัยหยาขึ้นมือ่อลรเมื่อคืนถึงพนโตกแห้งแห้งจะนำทั่วขับพี่น้องวันนี้จะไปเจาะบึงเขาไปชอมม่องเบื้องไปปิดนาดาไปเลาะบึงน้ำพี่น้องก่อนสิไปนีเห่ากา กินข่าวกันพี่เนาะจุกต้มข่าวพี่เนาะกินข่าวเนี้ยว่ากินบ่ได้พี่เนาะกินเพิษกินเค็มมืนกินบ่ได้หมอเคือให้คลำของแข็งแล้วก็ของพิษของเค็มของหวานหลายอย่างพี่เนาะของดอกจริงๆได้ตุมข่าวอยูนี่เนี่ยาหมอมาตำแสกเสพหรือกระเพาะเอากกวต้มข่าวพี่เนาะ คอนเสิร์ออกหน้าเนี่ยตุ้มเขาก่อนเพราะว่าเขาท่านลูกทองจตตงเมส์ต้มเองแซีบเองพี่นอ้องแซีบแซีบต้มเขาเสียไข่พี่นอ้องต้มเขาเสียไข่เขาขจ่า เขาแล้วเวาก็สิกินยาโตแล้วก็จังออกหน้าคเนาะคืนกตกแห้งๆี่นอนเมื่อคืนตกตอนชีแจ้ตอนพแรงผมมีพ้นเลยอากาศฮอนหอบเพราะตอนชีแจ้ตกอาอามา รุ่มกันเฮท่านผู้ชมตัวเนี้ยก่ะกำลัง,งกินขขาเลยะกำลังกินยาเนี้ยใช่พี่น้องเบิ่งยานีย่ยายาที่มอจัดมาค่ะนี่มนชมพีช่ชนี่ทีส่งใส่น้ำพี่จุนส่งใส่น้ำ ทอ้อลงเลยก็คนๆๆเลยตัวนี้แม่นสายาแล้วพี่นอ้องจ่ายทองรงเลยก็เขยาเขย่าเลยกินเลยยึงนี้อยา่าซุ่มพี่นอ้องนี่กินกินแซาแรงตัวเบิ่งก่อนกินแซากับแรงตัว ลืลม <c oughs> ลืมว่าลืมมาตอนเศร้าพี่น้องคือบเม่นบุกอีกเกือบเม่นบุกกินยาตัวนี้พี่เนาะพาตัวกาลงลงคิดว่าคิดว่าตอนที่ยังพี่น้องคิดว่าตอนนี้นะตอนที่ยงเกือบลืมกินยาตัวนี้เขากินเศร้าแรงเขาบ่อกินตอนเที่ยงคิดว่าตอนตอนเที่ยงบุกเือบเม่นบุกกินยาตัวนี้เศร้าเที่ยงแรง lười dài làm mìn, này các sao thiêng lẽn hứ các dài làm mìn, lùm leo sám mìn, sao sám mìn, lẽn sao sám mìn, thiêng sắm mìn, lẽn sắm mìn, sắm

กินเลยอย่ามาเผามือนะมันเป็นรสชาติแบบหวานๆจังน้อยกุฎหวานแดงแบบมันๆแจังน้อยไม่นี่เรียบร้อยที่เนอะ หนักการขิดเข่าเลยขีดดาแลาา้วก็เสียวมาหนาอันนี้เป็นเป็นผลขอการกวดกีกูกีกูกีกูทุกใบยังี่ผู้อานะพี่น้องพีนน่น้องมพงี่ซื้อสเปรามออยู่พีน่น้องนี่สเปรามอ,อี ประมาณจะเสือว่าประมาณเ <pod> ือ <can> ่องเสือเนี่ยผม่้จาแต่ว่าต้องได้ไปเือสุดท้ายเอหนึ่งำมันเศร้าได้ทำมันเศราก็สิได้ไปจนเศร้าเดกชีวิตวดขึ้นเก่าเธอหนึ่งสองเทือนี่ทำันเศร้าอนี้เป็นบัตรบัตรมาจากลรงบาน เห็ดบาร์ดเ,เลยแถวต้นซื้อแถวต้นสีเงาวงต้นสีเงาวงอ๋อทางโมนาพี่น้องทางโมนาคือโหเทะทางโมนาวิจิขีตุม่มทางโมนาอะไรอุย้ยเปลื่นเฮเปลื่นเฮ มาแล้วทา่านผู้ชมหอนนาแล้วกำลังหอนไอนาพี่น้องนี่ทางหลังนี่พี่น้องไอนาเขาหน้าขาวานพี่น้องมีแตียมีแตียพี่น้องเอ้ยหน้าขาวานน้ากับบูมี่วิน้ำจักรมิดในเขาห่างห้มื่อคืนในพ้นตกอยู่ต้องใช้โตกมาบ่หอดพี่น้องบูมี่หอดนำ้ำ โอ unter, ie, ้มีแต่เนื้อเน้าไล่ๆคุยแต่ที่ได้กินข่าวดอกพี่น้อยโอ้ยช่างหญ้าเลยนี่พี่น้องพาพี่น้องหญ้าลงไปเบื้องทังลุมพี่น้องตอนนี้เหาอยู่ทั้งหัวหน้าพี่น้องอยู่หัวหน้าเดี๋ยวจะผ้ายางลงไปทั้งหางหน้าพี่น้องพู้นทั้งกุคามทั้งกลางท่ง ตอนนี้ยู่งวนะนี่พี่น้องนี่เข่าอ้ยห้างห่างห้างห่างแหงพี่น้องไปนี่เจ้านี้ห้างแหงหรืปลาโตปี่แต่ชิบุได้กินข่าวแท้พี่นอ้องเอ้ยโอ้ยห้างแหงหรือได้แล้วเข่าห้างกันดอกจะได้เข่าร้ายจะได้พี่น้องไปนี่ ลุบรูปรูปเขาห้างแหงผู้หย่ากไลายทั้งนี้เป็นหน้านาบ้าวพี่เนาะเป็นหน้านาบ้าวโู้เข่าละทีพี่เนาะตัวนี้ที่เข่าแต่ว่าหย่ากไลอีกหย่ากายแหงภาพพี่นอ้องยา่าลงไปบงทางลุมพี่เนาะผู้ทางห้างหน้าก็มาตุนกาสิตัดภาพไปตอนดูห้างหน้าเลย ตอนนี้เาก็กำลังยามฮอนทางนาพี่เนาะพูนยามมาแต่ถึง่งหมดเลยพี่เนาะทั้งมาปีนห,วหนัวนามีเทียงนาปลาต้นกาขี่รถจักรมาจอดไว้เทียงฮะแล้วก็ยามลงมาพี่เนาะต้นนี้กะอยู่กลางทุง่งอยู่ข้างน่านี่ข่าวรับสิบกว่ามันนี้ข่าวรับโอ้ข่าวนน้อย,หอยหเหลือง้อกเขียวเลย พูดบ่พอพี่น้องงบกับลบายบ่มีเงินลายแต่กับบริษูพูดใช้ลายงบบ่พอพี่น้องไอ,อ้เฮ็ดหน้าก็ได้ซื้อพูดสามซีสอบจากใช้ลายอยู่บูมีเงินซื้อคนบลายเรื่อบริษูลายเฮ็ดชั้นมีพี่น้องไอ้เฮ็ดหน้าก็ได้เขาก็บว่านเอาตุนทืนบุลาย อีกห,หน้าวานพี่น้องสิพาพี่น้องยางลงไปทางกุกคามพี่น้องนี่นี่น,น,นี่พุกก่นกุกคามทางกลางทงนี่ทางกลางทงกลางให้หนาห้ากลางทงก็อยู่กลางทงคือว่าอยู่เท่านี้บุคคลมีหนำบ่ได มีกับลายน้อยเดียวนึงอันนั้นเป็นน้องบัวพี่นนองนะลืมพี่พี่นนองเบ่งแต่ที่แหลกน้องบัวพี่นอะหมากบัวเป็นไล่ลายเป็นน้องรวมพี่นนองเมื่อน้องของบ่อต้นกาได้เป็นน้องรวมน้องของพี่นนองหน้าใกล้กันน้องรวมกันน้องรวม เบื้งสภาพเขาเบื้งสะพานเขาขี่หลายแท่ข่าวก็บองามจาบพี่น้องเงงอ้ยพุ่นห้างห่างผู้ัวผู้นึงแห้งกะห้างน่ะท่านักกะห้างดอดนะเป็นจุมเป็นจุกเนี่ยอุ้ยข่าวเป็นแนวนี้พี่น้อง วีวีวีอยู่กลางทงลมแห้งพี่น้องประเทศหน้าดำพี่น้องเร็เหน้าวานเนาะสเป็นดเดอร์ไดเด้อปีนี้ตตเก้ากกบวานกไาน็ได้บโบลายปีนี้เองสิได้บลายไปจักพี่น้องเลยอย่างเช่นน้องโกเก่าเบิงเขาเลือ้อยแงเขาบ่งาม เป็นปลามีหวัวได้พี่น้องทั้งนั้นท่งน้นจะเป็นปลาแล้วก็เป็นหวัวมีหวัวเฮ็ดออกได้พี่น้องเข้าไปหาเห็ดแต่เห็ดปวกแต่ว่าบาตุนกาท่านได้ไปหาลองเบิงมื่นนาบาตุนกาบาตุนกาสิมาหาฮิดปวกพี่น้องเห็นเขาได้สิบหาลองเบิงวันนี้ออกมาสอบบนเขาไอ้ซือ เมื่อพี่น้องตื่นมากกับดหัวคือจะไข่พี่น้องสุขภาพบกแข็งแหงพี่น้องเอ้ยมาซ่บนเขาซื่อมหมือนจกลุกหนากกับบวเป็นตลกบวายเป็นวิ่งพี่น้องลุกขึ้นบด้วยมือตึ๊บมือตึ๊บกลุ้มลงเลยมาทำเงยขึ้นนะ ม anyway. พพันสิเป็นวิ่งเลยแบบมืดนะมืดแบบปวดหัวมุบมุบมุบขับไปเจ็บหัวพี่น้องบุกกาลกยันเป็นวิ่งามาสซาวมึงน้ำซื้อที่จะเป็ี่ยนอะไรเราอมัสซาเมึงเฮงก็เริ่มามซาวมึงน้ำยานวันพุนตกแห้งมื่อคืนยานวันน้ำท่วมเขายานว่าข้าวนาขาด มันอกมั่วอดวะมึงมีหดขั้นสีขาดมุ้ยีหดน้มพุนตุกบนตัวผ้าพี่น้องเอ้ยคิดว่าอันน้ำสิลลนขั้นซะดอกออกมาซอมเมืองนำ้ำมีบนลายหน่อยเดียวยยก,บบก็ข้าอยู่ใครกุบตุกขมตุกแห่งเขาตายบุตแ,แห่งก้าพ่อแห่ง ข้านเป็นหน้าดาบ้าวทางนะนขาลงเทิงผู้พูนเทิงนี้หน้าดาบ้าวอันนี้ของหน้าขโมอตุนกาทางนีนแท้เดียวพี่น้องก็แถวานี่เท้นี้ก็แมนอยู่สองแถวาทางลุมนี่เป็นสองเท้าขโมยวางเทิงนี่จะเป็นแถวเดียวแถวยาวให้ยาว ยังไงวางเทิร์นทลุลงไปได้น้อยอันนี้คบพูลกุ้งามพี่นอ้องพูลกุ้งามกลางนาท่าสีบ่าวเทิงข้าวยังหน่อยบอกว่าบอกพี่น้องข้าวยังหน่อยนี่มาอันมาเก็บกุ้งามมาต่อยกุ้งามไปดองคาย ต่างเต้ข่าว,วเขาเฮียนประครามกุ้งหนีแล้วพี่น,น้องหมากใหญ่ๆหมากคามใหญ่พี่น้องหมากมันพันใหญ่หมากส,สองนิวน้วสามนิ้วสองนิว้วใหญ่แห้งพี่น,น้องปรคามกุ้งนี่ยาวหมากใหญ่ยาวโค้งเอาไปดองคายแต่เข่าว,วเขาเฮียนถ้มีเงินไปองเฮียนเอาประครามไปดองนะครับเอาไปคายนะ้ำเอเฮียนแล้วคลายประคามเราพอได้เงินซื้อกิน เบิ้งผาธรรมศาสตร์มันแดดแห้งพี่น้องมันเหลือยิ้ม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 พวกขึ้นเมือแรงมันหอนมันจีบเห็นขักมาได้พี่น้องทรรมะย่าเมือแรงมันสีเห็นเขาเขียวตรงนี้อยู่อันนี้มันเหลือมแดดใบเขามันเหลือมมันจะเป็นจะออกเป็นสีขาวๆลายกัวทรรมะย่าเมือแรงมันจะเป็นสีเขียวตรงนี้พี่น้องมันจะเป็นตะเบิงตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงสิมหนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมคับส้มบาตุนกาตลอดไปยุ่มกันเบิร์โดนนั้นนานแบบหักแพงกันตลอดไปนะพี่น้องผู้ที่เขามาใหม่หรือว่ามาเก่าผู้ที่มาก่อนมาหลังก็ขอขอบคุณขอบใจที่ครับส้มซองบาตุนกาพี่น้องยุ่งการเบอร์โดน,ดนหักแพงกันพี่น้อง สำหรับมอนี้บาตตุลกาขอสิจบไปก่อนพี่เนาะพอกันคลิปหนาบายบายพี่เนาะสบายดีคือเกา่า